วันนี้เรามาเล่นตู้คีบมินินะครับ มีตู้เล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ที่เกาหลีนะครับ จริงๆนี่เอกตัวนี้โปเกมอนอยากได้ตัวนี้นะ แต่เราชอบชินจังไงลองตู้ชินจังนะครับ ครั้งละประมาณ สิบสองบาทนะครับ มาดูกัน คีบง่ายไหม เอ้ย ครั้งแรกก็พลาดซะแล้ว ไหนลองจับตรงหัว จับตรงหัว เอ้ย เข้าไหม ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าเลยตรงหัว อีกนิดนึง นิดนึง มันต้องเอียงเอียงนิดนึง เฮ้ย พลาด ต้องขยับอีกนิดนึง อ่า ขยับนิดนึง นั่นแหละ จับได้ไหม เอ้ย <laughs> ตอนนี้ภาพเสียงชัดไหมครับ อ่า จับที่หัว นั่นแหละ เอ้ย น่าจะได้นะ เอ้ย <laughs> นิดเดียวเอง ทำไมพลาดได้ล่ะ เอ้ย หัว ชัดๆ หัว ได้นะ เอ้ย <laughs> อีกนิดเดียวเอง ทำไมไม่ได้ล่ะ อีกนิดเดียวเอง กลับบ้านด้วยกัน เฮ้ย <laughs> เอาใหม่ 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 จับมา หัว ลงแล้ว หัว ติดหญ้า เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่หลายรอบแล้ว ไม่มาสักทีนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนเอาตัวสีเหลือง สีเหลือง เป็นแกะใช่ไหม มา เฮ้ย นิดเดียว ต้องจับตรงนี้ ต้องอยู่ไกลๆ เพราะมันมันขี้แล้วมันเอียงนะครับ มาเหอะ แน่ๆ เอ้ย <laughs> อะไรอะเนี่ย เอาใหม่ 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 มาเหอะ ผ่านแล้ว มา เอ้ย อะไรเนี่ย นิดเดียว <laughs> โอ้หมดไปกี่เหรียญแล้วเนี่ย ไม่ขยับให้เลยครับ ติดขอบ ติดขอบตรงปล่อง หัว ยกมา พระเจ้าโอ้ <laughs> มาสิ อ่า อืมหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ย ติดหัวนี่อีกแล้ว มุมเดิม มาเหอะ เจต้าเอ้ย มาแล้ว โอ้โห น่ารักไหม เดี๋ยวเราต่อ อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยกี่เหรียญเนี่ย อีกสามเหรียญเอง อืมนี่มันได้อะลองลองจับตรงนี้ดิ ไม่อยากได้สีซ้ำอ่ะ เอ้ย <laughs> นั่นไง มาสีเขียว เอ้ยอีกนิดนึง ปาก ปากคาบต้องปลองแล้ว มา นั่นแหละ ให้ได้นะ เอ้ย อีกนิดเดียว เดี๋ยวต้องไปแลกเหรียญมาก่อนนะครับ อีกนิดเดียวแลกเหรียญมา ยี่สิบเหรียญ มาต่อกัน ได้ไหม สีเขียวมาเหอะ เจสเตอร์ เจสเตอร์ มาแล้ว โอ้ <laughs> ดูก่อนมันอยู่ไกลบางทีมันก็ไม่มาให้ แต่ถ้าเอาตัวเนี้ยมาไหม จับมาไหมจับหัวมาไหม มาไหม เอ้ย กระดึบกระดึบมาทีละนิดเดียว จับแล้วก็ปล่อย กระดึบกระดึบมา เอ้ยไปไกลกว่าเดิม อะไรวะเนี่ย อยากได้ตัวเนี้ย สีเหลืองเนี่ยมาให้ไหมดูก่อน ต้องเอาตัวนี้ที่มันทับกันอยู่เนี่ย สีเหลืองข้างล่างเนี่ยจับมา ดึงขึ้นไหม ดึงขึ้นไหมเอ้ย ก็ขยับอยู่นะ ขยับอยู่นะ เอา ไม่ได้แล้วเข้าล็อกไม่ได้ ล็อกไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จับมา โอเค นั่นไง เดี๋ยวมานิดนึงต้องจับหัว จับหัว หัวไหมเอ้า หลายคนคิดว่าเฮ้ยทำไมมันโฟกัสไม่ตรงเนี่ยนะครับตรงตรงเนี้ยสังเกตดีๆเวลามันห้อยมา เขาเขาใช้ไฟแช็กลนนะมันก็เลยแบบว่ามันโฟกัสไม่ได้มันเอียงอ่ะ นะ มันเอียงอ่ะ เตะ เฮ้ยนิดเดียว อีกนิดเดียว ต้องห่างๆนิดนึงอ่ะไม่ได้แล้ว ไม่ได้อีกแล้วอ่า เอาฝั่งไหนอ่ะต้องเอาหัวเอาหัว หัว เอามันก็ไกลเกินอีก โฟกัสผิดจุดนี้มันก็เลยเลยนะ มันจะได้ไหม ได้ไหมตาเอ้ยไปไกลกว่าเดิมอีก <laughs> ทำไมน้องวิ่งไปไกลกว่าเดิม ไม่ได้แล้วครับ แล้วสีฟ้านี่ล่ะ หัว ไม่ได้ มาเถอะ วางที่เดิมอ่ะ อย่างนี้ดิ จับตัวเดิมดิมันน่าจะได้ได้ไหม เอ้ย ความน่าจะเป็นที่มันจะได้แต่ตัวซ้ำไง ความน่าจะเป็นที่มันจะได้มาหัว กระตะเอ้ย <laughs> ความน่าจะเป็นที่มันจะได้ หัว ได้มาแล้ว โอ้ เออเป็นไง จะมาสี่ตัว สี่ตัว หกร้อยบาท โอ้ พระเจ้า สีเหลือง นั่นไง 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 มันจะมาแล้ว เอตะเอ้ย ต้องไปแลกเหรียญอีกแล้ว นานๆเล่นที อืม หมดรอบนี้ก็กลับบ้านแล้วนะครับ นานๆเล่นที ไม่ได้เตรียมที่จับ กล้องมาอาจจะสั่นๆนิดนึงครับ จับไหม เอ้ย มา เอ้ย นิดนึง <laughs> หัว มาเหอะ อ้าย ไกลกว่าเดิม หัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้ว มา นั่นแหละ เพชรตะ เอ้ย มาจนได้ มาจนได้ ตอนนี้มีผู้ชมอยู่ แปดร้อย คน ขอไลค์หน่อยครับ ขอไลค์เพิ่มเป็น แปด ไลค์หน่อย แปด โอ้ กดไลค์ด้วยครับ ขอไลค์หน่อยครับ ขอไลค์หน่อยครับ กดไลค์ให้ด้วยครับ ต่อไปต้องเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้ สาม สอง หนึ่ง มา กระดึบมาฝั่งนี้ ขยับมานิดนึงก็ยังดี เราต้องคีบให้มันเอียงเอียงมาทางนี้นิดนึงนะ เพื่อที่เวลามันคีบถ้ามันติดแล้วมันจะได้เอียงมาใกล้ปล่องนะครับ นั่นไง มาอีกนิดนึงแล้ว นิดนึงมาเอ้ย มันเอียงไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาหัวหัวไหม เห็นไหมเอ้ยนิดเดียว หัว เอ้ยพลาด พลาดพลาดพลาดหัว หัวแน่นอน ไกลไปอีกอะมุมนี้ไม่ได้ครับ มุมนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปเอาผึ้งดีกว่า เอาผึ้งหรือหมีตัวนี้ได้ยัง ไม่ได้ มา ไม่ขยับให้เลยครับ เวลาก็หมดเร็วมาก จับมา โอเคขยับมานิดนึง เวลาหมดเร็วมากตัวนี้ มา เอ้ยไปไกลกว่าเดิม <laughs> กลับมาเอาตัวสีฟ้า เนี่ยมันเลยอ่ะ มันไม่ได้ เลยครับ จับไหม จับให้ไหม ขยับมานิดนึง จับมา ไปไกลกว่าเดิม จับมา ตา เอ้ย <laughs> จับมา อ่า มีคนเกาหลีขึ้นเยอะ เอ้ย เอ้ย <laughs> เหลืออีกสองเหรียญนะครับ ตึงตึงตึง หัว มาไหมหัวเอ้ย หัว มาสิ อ่า ไม่ได้แล้ว ได้กี่ตัวได้ห้าตัวเอง หมดไปเก้าร้อยบาท ได้ห้าตัว ตกตัวเท่าไหร่เนี่ย ห้าหารเก้าร้อยอะไรอ่ะ ตัวสองร้อยบาทอ่ะ ตัวสองร้อยบาท เดี๋ยวต้องทำ ทำไว้ เอาไว้ถ่ายรูปปกได้ไหม ไม่แค่ไว้ถ่ายรูปปก จะไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับ ห้าร้อยไลค์นะครับผม เดี๋ยวว่างๆจะมาคีบให้ดูใหม่นะครับ ฝากกดแชร์ด้วย